649 รูปเป็นสัพปติฆะที่เป็นอินทรีย์นั้นเป็นไฉน จักขุนทรีย์ โสตินทรีย์ ฆานินทรีย์ ชิวหินทรีย์ กายินทรีย์ รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปเป็นสัพปติฆะที่เป็นอินทรีย์ รูปเป็นสัพปติฆะที่ไม่เป็นอินทรีย์นั้นเป็นไฉน รูปายตนะ สัททายตนะ คันธายตนะ รสายตนะ โผฏฐัพพายตนะ รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปเป็นสัพปติฆะที่ไม่เป็นอินทรีย์ รูปเป็นอัปปติฆะที่เป็นอินทรีย์นั้นเป็นไฉน อิตถินทรีย์ ปุริสินทรีย์ ชีวิตินทรีย์ รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปเป็นอัปปติฆะที่เป็นอินทรีย์ รูปเป็นอัปปติฆะที่ไม่เป็นอินทรีย์นั้นเป็นไฉน กายวิญญัตละถึง กับพลิงการาหาร รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปเป็นอัปปติฆะที่ไม่เป็นอินทรีย์